ทำไมบางคนดูมีทุกอย่าง ทั้งที่เขาก็อายุเท่าเรา เคยรู้สึกไหมว่าคนรอบตัวดูประสบความสำเร็จมากกว่า ทั้งงาน เงิน การเรียน หรือแม้แต่ความรัก รู้ไหมว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มีอธิบายได้จากจิตวิทยา นั่นคือการเปรียบเทียบทางสังคม เรามักเปรียบเทียบชีวิตของเรากับชีวิตของคนอื่นในโซเชียลมีเดียที่เต็มไปด้วยการเลือกเฟ้นภาพและเรื่องราวที่ดีที่สุด บางทีเราเห็นแค่ภูเขาน้ำแข็งส่วนบน แต่ไม่เห็นความพยายามหรือปัญหาที่อีกฝ่ายต้องเผชิญ การมองสิ่งที่เขามีอาจทำให้เรารู้สึกขาดคุณค่าในตัวเอง แต่จริงๆ แล้วทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง บางคนใช้เวลาสู้มากกว่าที่เราคิด หรืออาจจะมีพรสวรรค์ที่แตกต่าง ใจเย็นๆ นะ ลองหันกลับมามองที่ตัวเรา เป้าหมาย ความฝัน และการพัฒนาตัวเอง ไม่ใช่การวิ่งตามความสำเร็จของคนอื่น แต่เป็นการสร้างความสำเร็จของเราเอง แล้วคุณล่ะ มีเคล็ดลับหรือวิธีจัดการกับความคิดนี้ยังไง มาแชร์กันเถอะ อย่าลืมว่าชีวิตเราเป็นเรื่องราวที่สวยงามในแบบของเราเอง